นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมกล่าวถึงกรณีที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยว่ามีชายวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเสียชีวิต มีอาการหัวใจวาย โดยพบประวัติเสพกัญชาว่า หลังจากมีการเปิดกัญชาเสรี ก็ได้ให้สำนักการแพทย์กทมเฝ้าติดตามสถานการณ์และมีการรายงานเบื้องต้น โดยกล่าวว่าการชันสูตรยังไม่มีความชัดเจน อย่าเพิ่งเอาไปเป็นรายละเอียด ให้รับทราบว่าการเสพกัญชามีความเสี่ยงให้ระมัดระวังส่วนกรณีผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ ทางสำนักการแพทย์ยังไม่ได้รายงานการชันสูตรที่ละเอียดว่าสุดท้ายแล้วมาจากโรคประจำตัวหรือว่าอะไร แค่เป็นการรายงานเบื้องต้นว่าอาจมีการสูบกัญชาประกอบกับความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ขอให้สำนักการแพทย์ยืนยันอีกที สรุปแล้วสาเหตุการตายคืออะไรกันแน่ แต่ที่ทางกรุงเทพมหานครต้องทำคือการเฝ้าระวัง ต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ได้ขัดกับนโยบายรัฐบาล ในฐานะของผู้ปฏิบัติก็ต้องระวังตัวและรับมือ ส่วนการเสียชีวิตนั้นต้องรอการรายงานอีกครั้ง
อย่าเพิ่งเอาไปเป็น รายละเอียดมากก็คือเป็นให้ให้รับทราบก่อนว่ามีความเสี่ยงตรงนี้ว่าการเสพกัญชาอาจจะมีความเสี่ยงก็ให้ระวังส่วนผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ทางสำนักแพทย์จะไม่รายงานการชันสูตรละเอียดนะว่าสุดท้ายแล้วมาจากโรคประจำตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่าแค่รายงานเบื้องต้นว่าอาจจะมีการสูบกัญชาประกอบกับไอ้ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นก็เดี๋ยวขอให้เขาสำนักแพทย์เขายืนยันอีกทีว่าสรุปแล้วสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไรแต่ผมว่าสิ่งที่กทมทำคือเราต้องเฝ้าระวังนั่นเองแหละเราก็ทำตามกฎหมายแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ขัดข้องกับสิ่งที่ที่เป็นนโยบายมานะจากของรัฐบาลแต่ว่าในฐานะผู้ปฏิบัติเราก็แค่ระวังตัว ทั้งในส่วนของสาธารณสุขที่ต้องเตรียมเตรียม รับมืออ่ะนั้นเมื่อวานนี้เป็นรายงานเบื้องต้นที่มีผู้ป่วย สองคนบวกหนึ่งบวกอีกหนึ่งที่อยู่ใน ไอ ซี ยู นั่นก็เป็นรายงานเบื้องต้นว่าจากการสังเกตเรามีอะไรส่วนเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรคงต้องรอ ยืนยันอีกทีหนึ่งครับ
มีข้อสั่งการอะไรไปยังโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครในการเฝ้าระวัง
ก็ก็บอกว่าให้เฝ้าระวังแล้วก็ให้เตรียมเตรียมดูเพราะว่าเราอยากจะได้ข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลจะได้รายงานทาง กระทรวงสาธารณสุขต่อไปประกอบกันนะครับผมว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องก็ต้องคงมอนิเตอร์เหมือนกันนะแล้วเราก็แค่เป็นหน่วยปฏิบัติที่อยู่ด้านล่างก็ก็รายงานไปว่ามันมีปัญหาหรือว่ามีข้อควรระวังคืออะไร ดังนั้นก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของโรงเรียนซึ่งมีเด็กซึ่งอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเรื่องกัญชาว่าผลดีผลเสียเป็นอย่างไรก็ต้องมีการให้ความให้ความรู้ทั้งครูกับทั้งนักเรียนนะแล้วก็เราก็มีนโยบายทำโรงเรียนปลอดกัญชาเพราะเราเชื่อว่าในโรงเรียนเนี่ยควรจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีมีกัญชาเข้ามาทั้งในแง่ของอาหารหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องให้ท่านรองผู้ว่าดูรายละเอียดในการออกคำสั่งอยู่ครับ
จะมีการเรียกโรงเรียนต่างๆในสังกัดกรุงเทพที่มาหารือเมื่อไหร่ยังไงไหม
ผมว่าเขาแจ้งไว้ละแจ้งมาแล้วแจ้งไปตามเพราะว่าไม่ต้องเรียกมาหรอกเพราะท่านก็อยู่ในพื้นที่เข้ามาก็เสียเวลาก็แจ้งไปให้ให้มีการเฝ้าระวังแล้วก็ให้ความรู้กับ แต่ครูเลยครูต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้กัญชาเป็นรูปแบบไหนมันในรูปแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดใส่ในสารในอาหารจะเป็นอย่างไร ก็ให้ความรู้ครูแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนครับ
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มวัยวัยรุ่นโรงเรียนมัธยมหรือโรงเรียนประถมยังไง
ทีแรกของกทมส่วนใหญ่โรงเรียนประถมอะโรงเรียนมัธยมเรามีมาเก้าแห่งเองแล้วเราคงเฝ้าระวังโรงเรียนประถมเป็นหลักครับ